สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ อยู่กับผมนะครับพีเอนะครับ ไม่ใช่พี่สันนะพีเอนะครับ อย่าทักผิดนะครับ ช่องสายทำมากิน เดี๋ยววันนี้พามาดู รถเข็นข้าวแถวๆชัยนาทนะอำเภออะไรทั้งนั้น
อันนี้มันอยู่บ้านของจันครับ
เขต ของจันนะครับ
ห้วยงูครับ
ห้วยงู มันเป็นยังไงล่ะเขาเรียกอะไรนะ
รถดำ
รถดำ
เข็นข้าว
เข็นข้าวนะครับ สูบเดียวเนี่ยข้าวก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย ใส่ข้าว แต่ว่าคันทางนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับ ก็คือปกติเราจะเห็นแบบว่าเข็นใช้ไอ้อะไรนะ ใช้
รถปั่นไซโล
ปั่นไซโลปั่นออกตูดที่ผมเคยไปถ่ายมา ประมาณ คลิปที่แล้วหลาย ๆ คลิปนะครับ แต่คันนี้ มี dump นะครับ dump ไฮดรอลิก
แบบหกล้อเลย
แล้ว แบบหกล้อเลยนะครับก็บอกใหญ่มาก แล้วก็ เป็นเครื่องที่พิเศษคือเป็นเครื่อง
ET 95
ET 95 ด้วยนะครับ ถ้าถามว่างบเท่าไหร่นะตอนนี้น่าจะเป็นแสนแล้วนะครับสำหรับต่อแบบนี้
ตอนนั้นมันตกอยู่ประมาณ95,000
ว่าตอนนี้เหล็กขึ้นด้วยนะครับ
ครับแต่ต่อมาเป็น10 ปีแล้วนะ
ก็เดี๋ยวรีวิวอันนี้ก่อน ระบบ อันนี้เป็นปั๊มอะไรนะทางนั้น
ปั๊มรถหกล้อเลย
ปั๊มไฮดรอลิกเหรอ
ปั๊มที่เอาไว้ยกของดำเลยครับ ปั๊มดำเลย
เรียก ปั๊มไฮดรอลิกกันมั้ง
มันเป็นปั๊มดำ
แล้วก็อันนี้เป็นถังอะไรถังน้ำมันไฮดรอลิก
ครับถังน้ำมันไฮดรอลิก
ก็สายพานอันนี้นะครับ ปั่นมาจาก
ปั๊มจากเครื่องเลย
ตัวเครื่องนะครับ มันกดยังไงทางนั้นลองกดสายพานดิ
นี่
อ๋อ นี่กดลูกเตะที่มือ
ลูกเตะ
เขาต่อแยกไว้นะครับ แล้วก็ดึง มันจะปั่นปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้เดี๋ยวถ้าทางนั้นติดให้ดูนะ แล้วก็มีโอ้เขียนสายพานเส้นเดียวเหรอ
อันนี้เขาเบิกสายพาน เขียนเส้นเดียว
ข้าว2 ตันกว่าครับใช้สายพานเส้นเดียว ไม่น่าเชื่อจะไปไหว ก็เป็นโครงกระทิงแดง KS นะครับ KS72 ที่เขาใช้นะครับ
KS72
KS72 ว่าระบบพวงมาลัยก็
ตรงอะไร power
power ดิ
นี่ power นี่
เอ้ยใครใช้อันนี้ใครคืออะไรทางนั้นเนี่ย
อันนี้เบรกอันนี้เหยียบเลี้ยวเหยียบเลี้ยว
อ๋ออันนี้เบรกเหยียบไหนเหยียบเบรกดิ
เหยียบนี่
เหยียบเบรกปุ๊บมันจะล็อกตัวนี้นะครับสายพานมันจะมาล็อกตัวนี้ แล้วตัวนี้
เหยียบเลี้ยว
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
แต่คันเร่งล่ะอ๋อ
เร่งนี่
แล้วนี่อะไรข้างนู้นน่ะ
เหยียบให้รถวิ่ง
โอ้
นี่ไม่ได้โยก
ไหนเดี๋ยวอันนี้
อ๋อคันเร่งหมุน
ตรงที่ทางนั้นเหยียบนะครับ อ๋อมันจะมาเตะนี้เตะล่างนะครับดังนั้นเราก็ดิกดิอ๋อนี่
ให้รถวิ่งกับกดตื้อ
ก็เครื่อง95นะครับไม่แรง แต่ว่าไม่รู้ว่าไปไหวได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทางนั้นคนมาทำใช่ไหม
ไม่ได้มาทำ
หรือว่าเครื่องเดิมๆ
เครื่องเดิมๆรถพี่ชาย
ก็เป็นรถญาติของช่างนั้นนี่นะครับผมอันนี้เป็นน่าจะเป็นสายน้ำมันไฮดรอลิกหรือเปล่า
ใช่มันใส่น้ำมันกลับ
สายน้ำมันกลับอันนี้เข้าปั๊ม
อันนี้ใส่น้ำมันยก ไอ้เส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นสายกลับ
นี่นะครับ เขาต่อพ่วงมาแบบนี้เลยนะ
ใช่
เอาทางนั้นจัดการสโลว์ดิ
อันนู้นติดเครื่อง
เดี๋ยวดู อันนี้เดี๋ยวนะทางนั้นเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยว อันนี้คือต้องโยกอะไร
โยกสวิตช์ดำครับ
สวิตช์จัม
มันมีสวิตช์ด้วย
แล้วยังไง โอ้ ปึ๊บนี่นะครับโยกงี้
พี่ลองสตาร์ทหน่อย
แต่พานตกล่องเดี๋ยวนิ้วหาย อ้าวนี่นะครับผม ไม่ต้องเร่งเท่าไหร่งั้นปล่อยเรื่อยๆ นี่
นี่เขาเข็นทุกอย่างมันข้าวอ้อยเข็นหมด
ก็บอก
ดินทรายหินเข็นทุกอย่าง
แล้วก็บอกสูบมันใหญ่อะอย่างนั้น นี่นะครับยกได้เหมือนรถใหญ่เลยนะครับ
ตัวนี้แบกได้อยู่ประมาณ4 ตัน
ยกค้างไว้ได้ไหมถ้ายกค้างไว้ทำไง
อะไรนะ ก็เนี่ยก็ยกค้างเลย
มันถอยลงเนี่ยตัวนี้ ยกได้กี่ตัน
4
อันนี้ช่วงล่างนะครับช่วงล่างเดี๋ยวไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวมันทับแอป นี่นะครับผมก็ยาง 6 ล้อมั้งเนาะทั้งนั้นยาง6
6 ล้อ
ล้อนะครับกระทะก็ และที่สำคัญนะมีปากนกแก้วทั้งหลังนะครับเดี๋ยวผมจะให้จากนั้นตอนเอาลงให้ดูนะมันจะงับขึ้นมาเลยปากนกแก้วนะครับ ถ้าถามว่างบประมาณตอนนี้ไม่รวมเครื่องน่าเป็นแสนกว่ามั้งนั้นประมาณ
แสนกว่าครับ
120,000น่าจะได้นะครับ เพราะตอนนี้เหล็กมันขึ้นเดี๋ยวดู เราเอาลงเท่านั้นมันลงเองเหรอ
ล็อกไปแล้วนะ
อ้าวไหนลองเอาลงอ่ะ อ๋อนี่ลงนะครับนี่ ปืด
ล็อก
อ๋อล็อกไหน อันนี้คือลง อันนี้ลงไหนล็อกไหนล็อก เอ้ยเท่ว่ะ โอ้ ไหนดู
เดี๋ยวไปฝัดกระด้งฝาท้ายที่ร้านให้ดู
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูปากนกแก้วทั้งหลังนะครับ นี่ จากนั้นลงไปลง เนี่ยเหมือนหกล้อเปียบเลยนะครับผม นี่ เวลานี้ดำลงแล้วนะครับ เดี๋ยวดู นี่นะครับกริบอยู่เรียบร้อย ไม่หนักเครื่องนะครับ ทำสบายมากเลยสำหรับ ตัวนี้ ก็รถก็เดิมๆไม่มีอะไรมากมายแต่ไม่รู้ว่าไปไหวได้ยังไงนะครับ คือลากสูงสุดได้เท่าไหร่ทั้งนั้น
อะไรนะ
ลากสูงสุดได้เท่าไหร่ เนี่ยคันนี้จุได้เท่าไหร่
อุ้มหนึ่งก็ดี
อุ้มนึงก็ประมาณ2 ตัน 5
2 ตัน 5 2 ตัน 8อะ
2 ตัน 8อัดไปก็2 ตัน 8นะครับนี่นะครับคันนี้อีกคันนั้นก็เหมือนกันนะมีปากนกแก้วเหมือนกันอันนี้ก็ใส่ข้าวไปแล้วนะครับเนี่ย สำหรับคันนี้นะครับ อยู่ได้ประมาณอุ้มกว่าๆนะครับผม ยางก็จะเป็นยาง 6 ล้อนะครับ นี่นะครับน่าจะเป็น น้ำมันไฮดรอลิกนะครับไว้ปั๊ม อันนี้อีกคันนะเป็นอีกคันนึงไม่ใช่คันเมื่อกี้นะครับคนละคัน อันนี้เป็นเครื่อง RT 110นะครับ นี่ถังน้ำมันเมื่อกี้เขาผ้าห่อไว้ เหมือนกันหมดเลยป่ะทั้งนั้นทุกคันเลยมั้งแถวเนี้ย
เหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมดเลย
เนี่ยก็เป็นระบบเดียวกันหมดนะครับ
ทำกันมาเป็น10 ปีแล้วนะ
ทำมานานแต่
เพราะว่าดูทางก็แล้วกันเดี๋ยวคนจะหาว่าเอ้ยทำไมต้องเอารถเล็กเข็นเนี่ยอะไร
นี่ แล้วก็บอกหน่อยนะครับทำไมต้องอยู่กับนาทำไมต้องเอารถเล็กมาเข็นนะครับ อาจจะมี หลายคลิปที่ผมลงไปนะ
แล้วยิ่งช่วงหน้าฝนยิ่งลำบากใหญ่เลย
เละทางมันแคบนะครับรถใหญ่ไม่สามารถเข้าได้นะ
มาดูที่แคลรี่ยังพอดีเลย
ดู นี่นะครับ เขาถึงเอารถ เขาเรียกแถวบ้านผมมีโก้งแถวนี้เรียกอะไรทั้งนั้น
แถวนี้เขาเรียกรถไถพวงมาลัย
รถไถพวงมาลัยบางคนก็เรียกอะไรนะ สาลี่
สาลี่พวงมาลัย
สาลี่ พวงมาลัยนะครับเอามาเข็นกันนะครับอันนี้ตันละเท่าไหร่
อะไรนะแถวนี้เข็นเกียร์ละ100
เกียร์ละ100
ครับ
สมมติถ้าไป2 ตัน 5ก็250 บาท เข็นไปลงที่ท่าให้เลยนะครับ นี่นะครับเผื่อ
นี่ออกหน้าไปแล้ว
เฮ้ยแล้วทางนั้นเขามีอู่ต่อบ้างไหม
มี แต่ตอนนี้เขาเลิกต่อตั้งนานแล้วเพราะว่าอย่างว่ามันมีกันทุกบ้านแล้ว
โอ้ ใช่ ถ้าเผื่อใครสนใจอันนี้ก็มันไม่มี
ใครสนใจทักไว้ได้
ทักไปได้เดี๋ยวผมจะพาถ้าเกิดว่ามี หา
อูต่ออยู่แค่ตรงนี้เอง
ถ้าว่าหาข้อมูลได้นะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปที่อู่ต่อใครอยากสนใจนะครับเผื่อไว้
แต่ตอนนี้ไม่มีขายต่อเพราะราคาของมันแพงแล้วก็อย่างว่าเนี่ยรถมันมีกันทุกบ้านแล้วไง
หมายถึงโซน
แต่ถ้าใครอยากได้ก็ได้
โซนอื่นอะโซนอื่นเผื่อเราเห็นคลิปนี้นะครับใครอยากได้ก็
ใครอยากได้มา
มีที่แต่ต้องไปคุยกับเจ้าของอู่เขาว่าเขาจะต่อหรือเปล่านะครับ
นี่ ใช่
อ่ะก็
เขาก็ต่อหมดเนี่ยครับแต่ราคามันเราสู้ได้เขาก็ต่อให้เราได้
ถ้าราคาสู้ไหวเขาก็ต่อให้ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตอนดูตอนที่เขา เข็นข้าวแล้วก็ไปเทที่ลานนะครับ กะโอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อันนี้กำลังสวยเลยแล้ว ปั๊บเลย